สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ ชั้นที่ 4 ของห้างไอคอนสยาม อันนี้คือชั้นที่ 4 นะครับที่ผมเดินอยู่นี้ ซึ่งเป็นบริเวณที่กว้างมากแล้วก็เป็นลาน ให้คนได้ออกมานั่งทำกิจกรรมช่วงเวลาเย็นๆ ซึ่งเป็นลานที่กว้างที่สุด แล้วก็ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมา เพราะว่าตรงนี้ จะได้ดู ได้เห็นแม่น้ำเจ้าพระยา 360 องศา แล้วก็จะเป็นสถานที่สวยงามสุดๆ จะมีสวนหย่อม ดอกไม้ประดับประดาอยู่เป็นจำนวนมาก แล้วก็ช่วงเย็นๆนั้นประชาชนก็จะออกมา นั่งพักผ่อนหย่อนใจ คือได้ดูได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันณบริเวณนี้ ซึ่งเป็นบริเวณที่กว้างใหญ่พอสมควร อยู่ชั้นที่ 4 ของห้างไอคอนสยามที่ผมเดินอยู่ณตอนนี้ ได้มองเห็นมุมทุกสิ่งทุกอย่าง 360 องศาอย่างเต็มที่ แล้วก็จะมีลานทำกิจกรรมต่างๆให้ประชาชนได้ดู เช่นการร้องการแสดงหรือการมีกิจกรรมคอนเสิร์ต ช่วงเย็นๆก็จะเปิดไฟแสงสีอย่างสวยงามณบริเวณชั้นที่ 4 ตรงนี้ แล้วก็ประชาชนก็จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ฟังเสียงเพลงเบาๆคลายความทุกข์คลายความเครียดต่างๆ ที่เราได้เผชิญมาแต่ละวันแต่ละวัน ถ้าเราได้มานั่งพักผ่อนในบริเวณนี้ก็จะมีความสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ซึ่ง ทางห้างเขาก็คิดการไกล อันนี้คือคิดการไกลสุดๆเพื่อที่จะให้ทุกคนได้มา ใช้บริการในห้างเขาให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ เป็นความ ชาญฉลาดและก็มีวิสัยทัศน์อย่างกว้างไกลสุดๆเช่นกัน เพราะว่าในบริเวณนี้ช่วงเย็นๆนั้นประชาชน จะเป็นจำนวนมากนะครับที่ผมเคยมาสัมผัส จะเป็นจำนวนมากมานั่งฟังเพลงมานั่งดูการแสดงดูการละเล่นต่างๆแล้วก็มองริมแม่น้ำเจ้าพระยา เรือด่วนวิ่งผ่านไปมาแล้วก็มีตึกรามบ้านช่อง มีโรงแรมสถานที่ต่างๆเปิดไฟแสงสีประดับประดาสวยงามอลังการ ช่วงเวลาเย็นจะสวยงามที่สุดแต่วันนี้ผมมาช่วงเช้า ก็อากาศก็ร้อนครับตอนนี้อากาศร้อนพอสมควรเพราะว่าผมเดินอยู่ในบริเวณ นอกอาคารชั้นที่ 4 ของห้าง เอาอันนี้คือลานกิจกรรมให้คนมานั่งดูกิจกรรมต่างๆ การแสดงต่างๆครับเหมือนกับเป็นการดูละคร ในอิตาลีกรุงโรมครับเป็นขั้นเป็นขั้นบันได ตอนเย็นนั้นจะมีประชาชนมานั่งดูการแสดงตรงนี้เป็นจำนวนมาก นั่งดื่มกาแฟได้นั่งคุยสังสรรค์พักผ่อนหย่อนใจ นี่คือความ ที่ผมเคยเห็นมาครับว่าเป็นห้างที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่ผมได้บรรยายไปตั้งแต่แรกว่าเป็นห้างที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นห้างที่สมบูรณ์แบบที่สุด นั่นคือความสวยงามนะครับผม เป็นบันไดเป็นขั้นเป็นขั้น เพื่อที่ให้ประชาชนได้มานั่งดูการเล่นต่างๆ ช่วงเย็นๆ แล้วก็จะมีเปิดเพลงเบาๆ แล้วก็ไฟแสงสีประดับประดาตามสวนหย่อมดอกไม้ อย่างสวยงามอลังการนะครับผม คือมองข้างหน้าก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา มองข้างหลังก็จะเป็นไอคอนสยาม นี่คือโรงแรมและก็สถานที่พักมากมายอยู่ในบริเวณนี้ ประชาชนก็จะได้มานั่งพักผ่อนสบายๆ ในบริเวณนี้ช่วงเย็นๆ เดี๋ยวผมมีเวลาช่วงเย็นๆผมจะมาถ่ายทำให้ท่านได้ดูอีกว่า จะสวยงามอลังการจริงอย่างที่ผมพูดหรือไม่ แต่วันนี้ผมมาอยู่ในช่วง 11 โมงเช้า ก็ยังไม่มีใครออกมานั่งตากแดด มีแค่ผมคนเดียวที่มาเดินตากแดด อยู่ณเวลานี้ ก็ให้ท่านดูบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ ถ้าใครได้มาสัมผัสในบริเวณนี้ จะมีความสุข ที่ว่า คนเรานี่คือสวรรค์บนดิน นี่คือสวรรค์บนดินของมนุษย์เราแท้ๆ เพราะว่ามีสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างให้เรา อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้บริการแบบไหน ถ้ามากับเพื่อนฝูงหรือเป็นกลุ่มก็จะมีความสุขเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าจะมีการแสดงต่างๆให้ท่านได้ชมตลอดเวลา ในบริเวณชั้นที่ 4 ตรงนี้ เป็นลานที่กว้างมาก แล้วก็จัดทำได้สวยงามมาก นั่นคือ ตึกสูงๆแล้วก็จะมีแสงไฟแสงสีประดับประดา แล้วก็จะมีห้างไอคอนเป็นตัวฉาก หรือเป็น background ให้อย่างสวยงามช่วงเวลาเย็นๆ ซึ่งนักท่องเที่ยวทั่วโลกมักจะมาถ่ายทำณบริเวณจุดนี้ เวลาช่วงประมาณ1 ทุ่มหรือประมาณ 2-3 ทุ่มอยู่ประมาณนี้ จะมีนัก YouTube ทั่วโลกมาถ่ายทำเป็นจำนวนมาก เท่าที่ผมได้ติดตาม YouTube ดูทั่วโลกก็ บริเวณตรงจุดนี้ ถ้าใครได้ดู เกี่ยวกับ YouTube ทั่วโลกก็จะเข้าใจความหมายตรงนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าจะเป็นที่สวยงามอลังการอีกหนึ่งจุด แต่ช่วงเช้านี้ก็จะดูบรรยากาศทั่วๆไปก็จะยังไม่สวยงามเท่าที่ควรนะครับ ก็ให้ท่านดูบรรยากาศโดยรอบๆทั่วไปก่อน เดี๋ยวผมก็จะเดินเข้าไปข้างในต่อ อันนี้ผมเดินอยู่นี่คือชั้นที่ 4 ของห้างไอคอนสยาม ข้างหลังก็จะมีตึกรามโรงแรมต่างๆมากมาย ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ชั้นสูงสุดของห้างไอคอนสยามนะครับผม ในบริเวณนี้ก็จะมีห้องอาหารอีกเป็นจำนวนมากนะครับผม ได้ตกแต่งประดับประดาด้วยต้นไม้อย่างสวยงามอลังการเช่นกัน ข้างนอกก็จะมีห้องอาหารให้ท่านได้นั่งรับประทานอาหาร ดูวิวธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมอย่างสวยสดงดงามเช่นกัน แต่ผมเดินอยู่ภายในอาคาร ก็ดูบรรยากาศภายในอาคาร แต่ก็จะมีห้องอาหารอยู่ตรงนี้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ท่านได้รับชม ว่าห้องอาหารนี้เขาก็ทำได้สวยงามอลังการเช่นกัน เอาต้นไม้มาประดับประดาเป็นสวนหย่อมอย่างสวยงาม ครับนี่คือห้องอาหารนะครับผม โซนนี้ทั้งหมดจะเป็นห้องอาหารที่เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี อาหารไทย อาหารจีน แล้วก็อาหารยุโรป ก็แต่ละร้านเขาก็จะมาเปิด ทำการค้าขายในบริเวณนี้ เพราะว่าเป็นสถานที่สูงที่สุดของห้างไอคอนสยาม คืออยู่ชั้นสูงสุด แต่ก็จัดสถานที่ได้สวยงามอลังการ นี่คือบรรยากาศรอบๆที่ผมได้ ซูมให้ท่านดูนะครับผม เดี๋ยวจะให้ท่านเห็นห้องอาหารว่าที่ผมพูดนะ มีต้นไม้ประดับประดาสวยงามอลังการ แล้วก็จะมีไฟแสงสีริบระยับ ก็จะเปิดให้ท่านได้ รับประทานอาหารพร้อมมีน้ำตก แต่วันนี้เขายังไม่เปิดน้ำตกออก ข้างบนนั้นจะเป็นน้ำตกแสงสีประดับประดาสวยงามมากเช่นกันครับ ซึ่งห้างไอคอนสยามนี้เขาได้ จัดกิจกรรมต่างๆมากมาย เพื่อที่จะดึงดูด ลูกค้าทุกชั้นทุกวรรณะให้เข้ามารับประทานอาหารได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด แต่ส่วนมากแล้วก็ รายการอาหารก็จะแพงไปตามปกติ เพราะว่า ค่าเช่าสถานที่ก็น่าจะแพงพอสมควร เพราะว่า ทำด้วยสวยงามอลังการเป็นอย่างยิ่ง อาหารก็จะแพงขึ้นไปตามปกตินะครับผม เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่เราก็สามารถไปเลือกรับประทานได้ครับ ชั้นอยู่ชั้น G คือชั้นใต้ดิน ก็จะมีอาหารประเภทโอท็อป เดี๋ยวผมจะนำท่านไปดูอีกว่าอาหารประเภทโอท็อป ซึ่งอยู่ชั้น G ใต้ดิน ก็จะมีอาหารโอท็อปทั่วประเทศไทยนะครับ มาจัดบูธทำรายการอาหารต่างๆ ในโซนบริเวณนั้น แต่ก็แพงพอสมควร แต่ชั้นสูงสุดนี้ก็จะแพงมากกว่าชั้นล่างสุด มันเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศโดยรอบๆว่าสวยงามอย่างที่ผมได้บรรยายหรือไม่ เพราะว่าตอนแรกผมจะปล่อยเสียงตามปกติ แต่ว่าก็มีเสียงเพลงมารบกวนเป็นจำนวนมาก เพราะห้องอาหารก็จะเปิดเพลงเบาๆ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาในร้านอาหารของตัวเองเป็นจำนวนมาก ก็จะมีเสียงเพลงรบกวนเป็นจำนวนมากเช่นกัน ผมก็ได้ตัดโปรแกรมเหล่านั้นออกก็ มานั่งทำโปรแกรมใหม่ เพื่อที่จะลบเสียงรบกวนต่างๆออก นี่คือบริเวณห้องอาหารทั้งหมด แต่ช่วงนี้ประชาชนก็ ยังไม่ได้เข้ามาบริการเท่าที่ควรอย่างที่เห็นนะครับ โดยปกติทั่วๆไปแล้วประชาชนจะเป็นจำนวนมากในบริเวณนี้ จะมีประชาชนเข้าคิวหรือว่าต่อคิว รอรับประทานอาหารเป็นจำนวนมาก ก่อนหน้านั้น แต่เวลานี้ก็ได้เปิดแล้วก็ยังไม่มีเท่าที่ควร โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปชั้นล่างต่อ